สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 27 กันยายนนะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันมีการ breakdown กรอบพักตัวลงไปนะครับ ซึ่งกรอบนี้เป็นกรอบที่เราคุยกันไปแล้วว่า ในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้มันพักตัวอยู่แถวๆ161.8แถวๆก็คือมีแนวรับอยู่แถวๆประมาณ 1,916 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการพักตัวเนี่ยมันก็ดีแต่ว่า อยู่ในระดับนี้มันดีอยู่นะครับในทิศทางขาขึ้น แต่ว่าสิ่งที่กังวลที่คุยกันไว้ week ที่แล้วเนี่ยก็คือว่า การพักตัวของมันเนี่ยมันเป็นการพักตัวในรูปแบบของ sideway down นะครับก็คือราคาเนี่ยมันเริ่มมีการ ทำจุด low ที่ต่ำลงนะฮะ เวลาที่มัน rebound ขึ้นมาเนี่ยฮะ จะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพอหลังจากขึ้นไปทำ all time high ไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ reject ลงมาแล้วก็จังหวะ rebound ตรงนี้มันทำเป็น lower high นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกก็เป็น lower high อีกนะฮะ แล้วก็เด้งตรงนี้ก็ยังเป็น lower high อีกนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยราคามันมีการเบรก กรอบพักตัวลงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าตอนนี้น่า จะมีการcorrection เกิดขึ้นในถ้าภาพรวมระยะยาวนะ ก็อาจจะเป็น จังหวะ correction ใน up trend นะครับในแนวโน้มขาขึ้นในภาพรวมระยะยาวนะครับ ส่วน เป็นในส่วนของ sub trend เนี่ย นะฮะก็คือ ในระยะกลางถึงระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยตอนนี้มีโอกาสที่จะ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าให้พูด โดยรวมก็คือเป็นอาจจะเกิดแนวโน้มขาลงนะครับในช่วงของแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวนะครับเป็นแนวโน้มขาลงระยะสั้นนะฮะ ทีนี้เนี่ย ถ้า ในมุมมองของ demand supply เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่า ตรงนี้มันเคยเป็นแนวต้านมาก่อนนะครับ แล้วก็ ราคามัน break up ขึ้นไปเนี่ยนะฮะเบรกขึ้นไปเนี่ยแปลว่าตรงนี้มีโอกาสจุดตรงนี้นะครับโซนตรงนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นแนวรับในอนาคตนะฮะซึ่งก็จังหวะนี้นะครับที่มัน break down ลงมานะครับ จุดที่คาดการไว้ว่าอาจจะลงมานะครับ อาจจะอยู่แถวแถว1,800ถึงพันประมาณ1,800ถึง1,753นะครับ ประมาณนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าในมุมมองของ Fibo เนี่ย ในมุมมองของ Fib เนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยแตะ200 แล้วไม่ควรลงมา 161.8 แล้วนะฮะ แล้วก็ ถ้ามันจะลงมาจริงๆ ก็คือไม่ควรต่ำกว่า 100 นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดู ดู retracement ของมันนะฮะ แล้วก็ จากจุดที่มันมีการปรับตัวขึ้นไปเนี่ยนะฮะ เริ่มปรับตัวขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะครับ 2075 นะฮะ ทีนี้ถ้าเราดู retracement ของมันเนี่ยนะฮะ 61.8 เนี่ยคิดว่าไม่ควรย่อต่ำกว่านี้นะครับ retracement ไม่ควรต่ำกว่านี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันจะกรอบราคาเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงแถวๆอยู่ก้ำกึ่งแถวๆประมาณ100 fib นะครับแล้วก็ ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นโซนที่เราคาดหวังว่าโอเคราคาจะ correction ลงมาแล้วหยุดที่ตรงนี้เพื่อที่จะรักษาภาพรวมในแนวโน้มขาขึ้นในระยะยาวทำเนี่ยนะฮะในระยะยาวที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะจะรักษา แนวโน้มตรงนี้ไว้ได้นะครับ เนี่ยครับเพราะว่าถ้ามันตั้งแต่ที่มันขึ้นมาจากที่มันขึ้นมาถ้ามันย่อมาโอเคย่อมาถึงแค่ 61.8 เงี้ยมันยังมีลุ้นมันยังมีโอกาสที่ราคาเนี่ยมันจะ กลับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย ถ้าต่ำกว่า 61.8 เนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วอาจจะแบบเด้งเป็น sideway แล้วก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ ทีนี้ตรงเนี้ย ก็จะเราจะได้โซนถ้าเราดูจากตัว retracement นะครับมาประกอบเนี่ยจะเห็นว่าโอเคในระยะยาวเนี่ยจะมีโซนแนวรับที่คาดหวังว่าจะมีแรงซื้อเข้ามา support นะครับอยู่แถวแถว 1,748 ดอลลาร์นะครับถึง 1,671 ดอลลาร์นะครับอันนี้คือแนวรับในระยะยาวเนาะ แล้วก็ในส่วนของ จุดลุ้นจุดแรกนะครับ จุดลุ้นจุดแรก นะฮะ ตรงนี้นะครับแถวๆ 1,700 ถึง 1,800 ประมาณเนี้ยนะครับคิดว่า 1,800 1,800 เนี่ยก็คือน่าจะเป็นแนวรับจิตวิทยานะฮะ ว่ามันอาจจะมีการ รับของราคาไว้ได้นะครับแต่ไม่รู้จะรับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะลงมาโซนสีเขียวตรงนี้นะครับแถวๆก็ตีว่า 1,736 ถึง 1,689 ประมาณนี้นะครับ ไม่ควรต่ำกว่านี้นะฮะถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย ภาพรวมในระยะยาวผมมองว่ามันจะเสียทรงแล้วนะฮะก็คือ ตัวเวลของมันน่าจะ ไม่โอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ลองไปดูในระยะกลางถึงระยะสั้นดูก่อนนะฮะ ระยะกลางกับระยะสั้นตอนนี้ดู ผมดูที่ ตรงนี้เลยแล้วกัน ระยะกลางเนี่ยก็ค่อนข้างที่มีโอกาส ที่ราคาเนี่ยจะลงมานะฮะค่อนข้าง มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้เพราะว่า <laughs> ในช่วงใกล้ๆตรงนี้นะครับ มันยังดูแล้วไม่เห็นแนวรับที่มันมีนัยยะสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็ ดูแล้วเนี่ย ไอตัวเส้นปะตรงนี้ก็คือเส้น1,800ที่เป็นที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นแนวรับจิตวิทยาแถวๆซึ่งอิงจากตัวที่มันเบรกใน time frame ระยะยาวไปนะฮะ ก็อาจจะ ลงมาแถวๆนี้หรือมาย่ำในโซนเขียวนี้ได้ต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ แนวต้านในระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยจะอยู่ที่ 1,916 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในขณะที่ แนวรับ นะครับจะอยู่แถวแถว1,700 1,800ก่อนนะครับ แล้วก็1,736ถึง 1,736ถึง เท่าไหร่นะ ถึง 1,689ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมตอนนี้ยังไม่น่าเล่น ยังไม่น่า เล่นจังหวะ buy นะครับ ก็คิดว่าหาจังหวะ sell ตามน่าจะมีโอกาสเล่นได้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเบรกแนวรับมานะครับ ถ้าจะไปสวนเนี่ยก็ มีโอกาสนะครับที่จะเสี่ยงเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคิดว่าตอนนี้มันน่าจะยังลงไม่จบนะครับแล้วเพราะว่ายังไม่มีการแบบว่า ปรับฐานแนวรับใหม่เลยนะครับ ก็ ลองติดตามมันดูครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็วันจันทร์เปิดมาก็อาทิตย์หน้าเนี่ยทั้งสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ว่าราคาเนี่ยมันจะมีการปรับตัวไป ในทิศทางใดบ้างนะครับ จะเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ไหมนะฮะประมาณนี้ ก็อย่าลืมนะครับฝั่งขา buy เนี่ยถ้าจะเล่นก็หาจังหวะเล่นดีๆนะครับ เพราะว่าภาพรวมมันยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้มากกว่าอยู่นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.